ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2564 พันเอกคำกรจื้น กองจื้น ผู้บัญชาการภาคที่ 1 กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ RCSS/SSA เป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 89 พรรษา 12 สิงหาคม 2564 ณ หอประชุม บก.ดอยก่อวัน ภาคที่ 1 กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ RCSS/SSA สมม. ด้านตรงข้าม ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยมีทหารและมวลชนร่วมพิธีประมาณ 1,000 กว่าคน ชาวเคอไตทุกหมู่เหล่า รวมถึงพี่น้องชาติพันธุ์บนดอยก่อวัน แสดงความจงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณ และพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ขอพรอันประเสริฐใดในโลกหล้า ให้พระองค์ท่านทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง อยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับปวงชนชาวไทย ชาวไต และพี่น้องชาวชาติพันธุ์ได้พึ่งพระบารมีใต้ร่มพระโพธิสมภารตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านาย ปูนปูน